ความเป็นมาของการจัดตั้งหน่วยทหารพราน เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลไทยในขณะนั้น มีพระท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้จัดตั้งกำลังอาสาสมัครทหารพรานขึ้นอย่างเป็นทางการ เนื่องจากทั่วโลกถูกคุกคามจากการแผ่ขยายอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เช่นกัน ได้เปลี่ยนแปลงจากการต่อสู้ทางความคิด เป็นการจับอาวุธต่อสู้กัน และขยายการต่อสู้ไปทั่วภูมิภาคอย่างรวดเร็ว การจัดตั้งหน่วยทหารพรานในขณะนั้น เป็นกำลังกึ่งทหาร มีภารกิจในการป้องกัน และยับยั้งปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพภาคที่ สี่ ได้ออกคำสั่งที่ เก้าทับสองห้าสองสาม เรื่องการจัดตั้งหน่วยทหารพรานในกองทัพภาคที่ สี่ เป็นครั้งแรก และได้มีการจัดตั้งหน่วยทหารพรานภายใต้ชื่อว่าชุดควบคุมทหารพราน โดยได้มอบหมายให้ผู้บังคับกองพันในพื้นที่เป็นหัวหน้าชุดควบคุมอีกตำแหน่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีพันตรีเกียงพล ชัยบุตร เป็นหัวหน้าชุดควบคุมที่ สี่ศูนย์ห้าสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และพันโทเรวัต รัตนผ่องใส เป็นหัวหน้าชุดควบคุมที่ สี่หนึ่งห้าสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีพันตรีวัลลภ จิรวัฒน์ เป็นหัวหน้าชุดควบคุมที่ สี่ศูนย์ห้าสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีการเปลี่ยนชื่อนามหน่วย จากชุดควบคุมที่ สี่ศูนย์ห้าสี่ เป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานที่ สี่ศูนย์ห้าสี่ ต่อมาจึงได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าห้า ตามลำดับ ส่วนชุดควบคุมที่ สี่หนึ่งห้าสาม เป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้มีการจัดตั้งหน่วยขึ้นใหม่ โดยนำเอากำลังพลของกองร้อย กรมอาสาสมัครทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าห้า และ สี่หนึ่งห้าสาม ยุบรวมเข้าด้วยกัน และได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็น กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม และหน่วยได้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกแร่ ตำบลควนเกย อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้บังคับการกรมท่านแรกคือ พันเอกเกรียงพลชัยบุตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นการยับยั้งทำลายกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุง ทางหน่วยจึงได้ยึดเอาวันที่ สิบเก้า มกราคมของทุกปีเป็นวันสถาปนากรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม เนื่องด้วยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการก่อเหตุร้ายจากกลุ่มขบวนการต่างๆจึงได้มีคำสั่งให้มีการเคลื่อนย้ายหน่วยกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณบ้านน้ำดำตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณบ้านอาเซนตำบลยะหาจังหวัดยะลา เพื่อปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันชายแดนไทยมาเลเซียตั้งแต่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาจนถึงอำเภอทานโตจังหวัดยะลาระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยมีพันเอกกฤษเทียมทิพย์เป็นผู้บังคับหน่วย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และพันเอกสัญชัยรัชตะวันเป็นผู้บังคับหน่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณบ้านโคกปริเมงตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสมีพันเอกสินชัยนุสถิตเป็นผู้บังคับหน่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลเป็นผู้บังคับหน่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณบ้านเจาะไอร้องตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสมีพันเอกภัสสรวิชิตการเป็นผู้บังคับหน่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และพันเอกปรีชาพรายอยู่วงเป็นผู้บังคับหน่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พันเอกวิวัฒน์ปฐมภาคเป็นผู้บังคับหน่วยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภารกิจลาดตระเวนพิสูจน์ทราบค้นหาทำลายกองกำลังติดอาวุธของขบวนการโจรก่อการร้าย พื้นที่ส่วนใหญ่ที่รับผิดชอบเป็นพื้นที่ป่าภูเขาของจังหวัดนราธิวาสได้แก่เทือกเขามอแตเทือกเขาบูโดเทือกเขากูนุงจอนองการปฏิบัติการสามารถทำลายกองกำลังติดอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง อดีตท่านได้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า นายทหารพิเศษประจำหน่วย ทหารรักษาพระองค์ และราชองครักษ์พิเศษ สถานการณ์การก่อเหตุร้ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มลดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีในขณะนั้นให้หน่วยทหารพรานเข้ารับผิดชอบตามแผนป้องกันประเทศตามแนวชายแดนของไทยมาเลเซีย ด้านจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมากรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ได้ย้ายหน่วยเข้าที่ตั้งแห่งใหม่บ้านห้วยน้ำเย็น ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ภารกิจลาดตระเวนร่วมกันระหว่างทหารไทยและทหารมาเลเซีย สร้างความสัมพันธ์อันดี กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม รับผิดชอบพื้นที่แนวชายแดนของอำเภอเทพา อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อย ของจังหวัดสงขลา โดยมีพันเอกประเสริฐขวัญชัย เป็นผู้บังคับหน่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา สถานการณ์การก่อเหตุร้ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ทวีความรุนแรงขึ้น กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ได้ส่งกำลังเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดใกล้เคียง โดยจัดตั้งเป็นหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส มีพันเอกสมชาติเปรมจิต เป็นผู้บังคับหน่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีพันเอกธีรวัฒน์ปิ่นแก้ว เป็นผู้บังคับหน่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานการปะทะเทือกเขาตะเว วีรกรรมโรงเรียนบ้านทานทิพย์ และได้จัดตั้งอนุสรณ์สถานทหารพรานของพันเอกอุทัยทองไฝ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้ถือวันที่ แปด พฤศจิกายน ของทุกๆปี เป็นวันวีรชนทหารพราน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กองทัพบกได้ให้กรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม เคลื่อนย้ายหน่วยเข้าที่ตั้งใหม่ ณ บ้านห้วยน้ำเย็น ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งที่ตั้งถาวรของหน่วยอยู่ในค่ายอิงคยุทธบริหาร เป็นอาคารมาตรฐาน จึงได้มีการปรับปรุงอาคาร สถานที่ใหม่ และปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พันเอกเฉลิมพลขำเขียวเป็นผู้บังคับหน่วย
ครับยังมียังมีเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่นี้แต่ผมเชื่อว่า
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
คือที่ผ่านมาเนี่ย
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เราจะมองว่าหลังจากได้รับทราบ เข้าตรวจสอบพิสูจน์ทราบ มันไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นมันจะเป็นลักษณะ ร่องรอยเช่น ค้นหาของป่า สัตว์ป่าลักษณะอย่างนี้เป็นต้นส่วนฐานปฏิบัติการ ที่ แหล่งข่าวแจ้งเข้ามา ก็ยังไม่ตรวจพบ
ปีพุทธศักราช
อาจจะเป็นบ้านหรืออาจจะเป็นในพื้นที่ป่าพื้นที่ชายป่าต่างๆสวนยางต่างๆพวกเนี้ยเราจะไปล้อม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พันเอกสารติ สกุลตนาคเป็นผู้บังคับหน่วย
ล้อมเสร็จแล้วเราก็ชุดต่างๆเนี่ยจะเข้าเคลียร์
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นบ้าน
ถึงพุทธศักราช
ชุดนี้เราก็จะสำรวจก่อนว่าบ้านบ้านหลังนั้น
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
มีสภาพภูมิภูมิประเทศเป็นยังไง เราจะมานั่งวางแผนมาแต่ว่ากำลังทั้งหมดเราล้อมไปหมดแล้ว แล้วจะใช้ชุดคอมมานโดโดยมีโล่นะครับหนึ่งชุดประมาณหกคน นะครับหกนาย
ครับผม
ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านเนี่ยข้างในบ้านเนี่ยประตูหน้าเปิดอยู่ช่อง
เนี่ยมันจะเป็นชั้นลอยขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่นี้ไป เป็นชั้นลอยมาเป็นทางเดินยาวไปหลังบ้าน ที่ทางเดินเนี่ยมันโล่ง ไม่ได้ปิด
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พันเอกธนิตแสงจันทร์ เป็นผู้บังคับหน่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันเอกหานพลเพชรม่วง เป็นผู้บังคับหน่วยจนถึงปัจจุบัน
พันเอกหานพลเพชรม่วง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม กล่าวถึงภารกิจเข้ารับพื้นที่นี้ว่า เมื่อได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ก็ได้มีการเตรียมการเป็นอย่างดี ทั้งด้านความพร้อมของกำลังพล งานด้านการข่าว การสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน รวมถึงการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างประสานสอดคล้องกับหน่วยงานในพื้นที่
วางนโยบายไว้สามเรื่องฮะในการทำงานในพื้นที่โคกโพให้สำเร็จนะฮะเรื่องแรกเรื่องพื้นที่ต้องไม่มีเหตุ ชาวบ้านต้องปลอดภัย อย่างที่สองก็คือกำลังพลเราต้องไม่สูญเสีย ถ้าเราสูญเสียนะชาวบ้านจะ ขวัญกำลังใจตกต่ำนะครับและสุดท้ายเราไม่สร้างเงื่อนไข
แม้จะยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร แต่นักรบชุดดำหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งปวง
ซึ่งวันนี้นะคะทางตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีค่ะได้ควบคุมตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก็คือนายสุไฮมีสมาแอร์ที่รับสารภาพว่าเป็นผู้วางแผนและสั่งการเข้าชี้จุดบริเวณบ้านร้างไม่มีเลขที่พื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกหลังให้ข้อมูลว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นจุดที่นำรถกระบะของนายนุสนขจรคำที่ถูกฆ่าชิงรถไปประกอบระเบิดคาร์บอมก่อนที่จะนำไปก่อเหตุที่ห้างบิ๊กซีเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยแบ่งหน้าที่กันทำมีเจ็ดคนปล้นส่วนอีกสี่คนประกอบคาร์บอมโดยนายสุภัยมียังเป็นผู้โทรศัพท์ไปล่อลวงนายนุสนให้เข้ามาติดตั้งเต็นท์ผ้าใบที่มัสยิดก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะรัดคอผู้ตายและยิงซ้ำบริเวณด้านหลังมัสยิดแต่ก็มีชาวบ้านเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าที่ไปตามจับกุมได้ในที่สุด
เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ลูกปลอดภัยทุกอย่างกินเดิน ไม่ว่าลูกจะ ไปไหนลูกดีให้ขอให้เจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปลูกนะ
ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ
นักรบชุดดำถึงแม้จะเป็นลูกหลานของพี่น้องประชาชนที่ขันอาสามารบเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างหลังได้มีความสงบสุขในการประกอบอาชีพและด้วยความทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจแม้จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งความเป็นไทยและอิสรภาพในผืนแผ่นดินผืนสุดท้ายแห่งนี้ ยังคงอยู่ชั่วลูกหลานสืบต่อไป เหลือไว้เพียงชื่อและความทรงจำที่ดีนี่คือนักรบที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนเสมอวีรบุรุษนักรบชุดดำ